ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราพามาอยู่ในดงตะไคร้ค่ะ ตะไคร้กับหญ้าแฝกค่ะ เดี๋ยวพามาดูความแตกต่างกันนะคะ ระหว่างตะไคร้กับหญ้าแฝก อันนี้คือหญ้าแฝก ทางเจ้าของที่ได้ตัดครึ่งหนึ่งนะคะ ตัดแล้วก็ให้มันคลุมหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ คลุมหญ้าไปอย่างนี้ หญ้าก็จะไม่ขึ้นไม่รก อันนี้คือลักษณะของใบหญ้าแฝกนะคะ นี่ค่ะ เราจะวางให้ดู อันนี้คือใบหญ้าแฝก จะเป็นใบเรียวๆ แล้วมาดูใบตะไคร้กันค่ะ เขาปลูกติดๆ กันเลยค่ะ ปลูกไว้กันพังทลาย อันนี้คือใบตะไคร้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ลองวางเทียบ เนี่ยค่ะ ใบตะไคร้ อันนี้ตะไคร้จะใบใหญ่แล้วก็บาง แล้วก็หยาบค่ะ ส่วนใบหญ้าแฝกจะเล็กกว่า เล็กกว่าประมาณเท่าหนึ่ง แล้วก็จะหนากว่าหน่อย ข้างหลังมันจะลื่นๆ หน่อยค่ะ ใบตะไคร้จะมีกลิ่นหอม ส่วนหญ้าแฝกไม่มีกลิ่นค่ะ เทียบกัน แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตะไคร้เป็นกอ กอใหญ่ โอ้ หัวใหญ่มาก นี่ค่ะ หัวตะไคร้กับมือคน อันนี้นะคะ ปลูกไว้กันฝั่งพัง แล้วตัวนี้เป็นหญ้าแฝก เดี๋ยวเราจะพาไปดูรากของหญ้าแฝกนะคะ ว่ามันยาวแค่ไหน เวลาเราปลูกกันดินพัง เดี๋ยวเราจะสาธิตเลยนะคะ ลงทุนลงน้ำเลยนะคะ นี่นะคะ ลงไปแล้วนะคะ ลงไปแล้วนิดนึงนะคะ อย่าตกน้ำนะคะ นี่นะคะ มีปลาด้วยนะคะ ปลาอย่างเยอะเลย เขาบอกว่าเอามือตีๆ น้ำปลามันก็มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูมันจะมาหรือเปล่า เดี๋ยวดูรากหญ้าแฝกต่อ ตอนนี้หญ้าแฝกปลูกใกล้ๆ กันกับขอบเลยนะคะ ริมขอบเลย ห่างจากริมขอบไม่ถึง 30 เซนนะคะ นี่มาดูรากของมันนะคะ ดูระบบราก นี่คือรากของหญ้าแฝกนะคะ ดูรากมันนะคะ ดูตรงที่บริเวณผิวน้ำ ผิวน้ำก็คือตรงนี้นะคะ ผิวน้ำ มันกระเพื่อมมาโดนฝั่ง โดนขอบฝั่ง แล้วมันก็จะมีรากของหญ้าแฝกที่เกาะกับดินนะคะ ดูอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ดูระดับผิวน้ำค่ะ แล้วดูรากหญ้าแฝกค่ะ คือแบบ เขารากเขาเยอะมากค่ะ แล้วเขาเกาะดีมาก เดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่าอะไร จับมาให้ดู ถอนมาให้ดูเนี่ยนะคะ นี่นะคะ คือรากมัน รากมันจะแบบ ฝอยๆ เต็มเลยค่ะ แล้วมีอยู่ข้างล่างอีกนะคะ ข้างใต้พื้นน้ำ ดูมันจะหยั่งลึกลึกลึกลงไป อยู่ข้างใต้น้ำอีกค่ะ นี่ ตามขอบตามอะไรมี นี่ล่ะข้อดีของการที่เราปลูกของที่มันมี รากเยอะๆไว้บริเวณขอบฝั่ง ฝั่งก็จะไม่พังอย่างนี้ค่ะ สระลูกนี้ขุดมา เป็นเวลาเป็นปีแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่พังยึดแน่นดี แล้วก็มันเป็นดินเหนียวด้วยค่ะ สภาพดินที่ขุด เดี๋ยวจับให้ดูนะคะ มันจะเหนียวแบบนี้ จะเหนียวแบบนี้ มันเหนียวแบบปั้นได้ค่ะ มันก็จะ ลดการพังทลาย ก็ดีกว่าดินทราย นะคะดินเหนียว ชัดไหมคะ ดินเหนียว ปั้นเหนียวติดมือเลย มันคือดินเหนียว ดูน้ำนะคะ น้ำตัวนี้นะคะเป็นการ เติมน้ำจากระบบน้ำบาดาลนะคะ มาตามท่อสีฟ้าๆตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ ท่อสีฟ้าๆตรงนี้ เขาจะปล่อยให้มันไหลมา น้ำก็จะประมาณ ปริ่มๆอย่างนี้ตลอดค่ะ เพราะว่า ทางคุณลุงเจ้าของที่ก็ จะดูแลรักษาระดับน้ำไว้ตลอดค่ะ ถึงแม้หน้าแล้งยังไงก็มีน้ำนะคะ ใช้น้ำได้ ดูสวนได้เลยค่ะ สวนมีเกือบครบทุกอย่างเลย อยากกินอะไรมาเดินสวนได้เลยค่ะ เราจะมาดูตะไคร้กันค่ะ ตะไคร้ที่ปลูกนะคะ อันนี้ปลูกรอบสระเลยนะคะ รอบสระ แล้วก็ตัวตะไคร้นี่นะคะ นอกจากประโยชน์ที่เราใช้แบบ ยึดเกาะดินแล้วก็คือยังสามารถ นำหัวของตะไคร้นะคะ ไปใช้ประโยชน์ได้ หรือจะเอาไปแปรรูปก็ได้ค่ะ อย่างเช่นแบบไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์น้ำชา ชาสมุนไพรตะไคร้อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถ สร้างเป็นอาชีพได้ ชื่อว่าเรา ชอบหรือเปล่า ก็เป็นของอีกอย่างหนึ่ง วันนี้ก็จะพามาดู